แบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา ตัวนี้เอาไว้กินตอนเที่ยงค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ
สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
เอาเป็นท่อนๆผัดเลยค่ะ แต่พัฒนาว่ามันเครื่องมันไม่เข้าค่ะ จะกินลำบากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชิ้นใหญ่เนาะ มาผ่ากลางก่อน
พร้อมเสิร์ฟจ้าฝีมือคุณลูกหมูสามชั้นเยอะเยอะเยอะมากเลยหมูเยอะมากก็ชอบกินหมู
ล้างสองน้ำนะ เก็บขึ้นมาก่อนแล้วค่อยล้างอีกน้ำหนึ่ง เพราะเราล้างไปแล้วน้ำหนึ่ง เป็นสามน้ำนั่นแหละซาวขึ้นมาเลยลูกปเราก็ปล่อยน้ำบอก
ตัวนี้เอาไว้กินตอนเที่ยงค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ เอาเป็นท่อนๆผัดเลยค่ะ แต่พัฒนาว่ามันเครื่องมันไม่เข้าค่ะ จะกินลำบากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชิ้นใหญ่เนาะ มาผ่ากลางก่อน ตัวนี้เอาไว้กินตอนเที่ยงค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ โอเคค่ะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ อย่างนี้เลยค่ะเพื่อน ใบมันยาวเราก็เอาก้านมันออกไปหน่อย ผ่ากลางก่อน บางคนเขาก็ไม่ผ่าเขาก็ เอาเป็นท่อนๆผัดเลยค่ะ แต่พัฒนาว่ามันเครื่องมันไม่เข้าค่ะ จะกินลำบากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชิ้นใหญ่เนาะ มาผ่ากลางก่อน
ให้กำลังใจคุณลูกทำกับข้าวอยู่ข้างๆนะคะ รอดูว่า
หมูนะเพื่อนๆผักบุ้ง จานใหญ่ๆลูกเอามาตักเลยลูก
พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผ่ากลางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้แล้วก็เอามา ทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เวลากินจะกินง่าย เวลาผัดก็จะเข้าเครื่องด้วยค่ะ ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาออก ถ้าเราชอบยาวเราก็เอา
พร้อมเสิร์ฟจ้าฝีมือคุณลูกหมูสามชั้นเยอะเยอะเยอะมากเลยหมูเยอะมากก็ชอบกินหมู
สะบัดสะบัดค่ะ สั่นน้ำออกให้หมดก่อนนะลูก สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
เข้าเครื่องด้วยค่ะ ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาออก ถ้าเราชอบยาวเราก็เอา
สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ถาดลูก หาถาดใส่นะคะ สะบัดสะบัด ล้างสองน้ำนะ เก็บขึ้นมาก่อนแล้วค่อยล้างอีกน้ำหนึ่ง เพราะเราล้างไปแล้วน้ำหนึ่ง เป็นสามน้ำนั่นละซาวขึ้นมาเลยลูกปเราก็ปล่อยน้ำบอก บอกเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆแบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา
มาเมื่อวานตอนเย็นค่ะ จะผัดใส่หมูสามชั้นนะคะ คุณลูกเขาอยากกินค่ะ เขาช่วยคุณแม่อยู่ เขาหั่นหมูอยู่ค่ะเพื่อนๆ เขาอยากกินค่ะเขาชอบ ผัดผักใส่หมูสามชั้นก็ชอบมาก พัฒนาก็จะเอามาผ่ากลางก่อนเนาะ เพราะว่าผักบุ้งมันใหญ่
ไม่ไปไปศึกษาเราก็จะไม่รู้นะคะ ทำคลิปเหมือนกัน เราต้องขยันหาความรู้ใส่ตัวเอง ขยันไปศึกษากับคนที่เขารู้ คนที่มี สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอนนะ เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
ผ่ากลางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้เราก็เอามา ทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เวลากินจะกินง่าย เวลาผัดก็จะ
พร้อมเสิร์ฟจ้าฝีมือคุณลูกหมูสามชั้นเยอะเยอะเยอะมากเลยหมูเยอะมากก็ชอบกินหมู
ให้กำลังใจคุณลูกทำกับข้าวอยู่ข้างๆนะคะ รอดูว่า จานโตๆใหญ่ๆสองจานใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ กินได้สองเวลานะคะ เช้าเที่ยงนะคะ หมูเยอะมาก ไม่ไปไปศึกษาเราก็จะไม่รู้นะคะ ทำคลิปเหมือนกัน เราต้องขยันหาความรู้ใส่ตัวเอง ขยันไปศึกษากับคนที่เขารู้ คนที่มี
อย่างนี้เลยค่ะเพื่อน ใบมันยาวเราก็เอาก้านมันออกไปหน่อย ผ่ากลางก่อน บางคนเขาก็ไม่ผ่าเขาก็
บอกเพื่อนๆ หรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ แบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา
สวัสดีค่ะ พัฒนาตรงทิศ เข้าครัวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ได้เมนูผัดผักบุ้งนะคะ เก็บมาก็อยากกินค่ะก็ชอบ ผัดผักใส่หมูสามชั้นก็ชอบมาก พัฒนาก็จะเอามาผ่ากลางก่อนเนาะ เพราะว่าผักบุ้งมันใหญ่ ผ่าเข้าเครื่องด้วยค่ะ ถ้าเราชอบสั้นเราก็เอาออก ถ้าเราชอบยาวเราก็เอา
พร้อมเสิร์ฟจ้าฝีมือคุณลูกหมูสามชั้นเยอะเยอะเยอะมากเลยหมูเยอะมากก็ชอบกินหมู
บอกเพื่อนๆ หรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ แบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา
ก็อยากกินค่ะก็ชอบ ผัดผักใส่หมูสามชั้นก็ชอบมาก พัฒนาก็จะเอามาผ่ากลางก่อนเนาะ เพราะว่าผักบุ้งมันใหญ่
แล้วก็มาสอนตัวเองมาใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะ นี่ค่ะ ให้เขาทำค่ะเพื่อนๆ หัดเขา จะนั่ง สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
ก็อยากกินค่ะก็ชอบ ผัดผักใส่หมูสามชั้นก็ชอบมาก พัฒนาก็จะเอามาผ่ากลางก่อนเนาะเพราะว่าผักบุ้งมันใหญ่ ผ่า
พร้อมเสิร์ฟจ้าฝีมือคุณลูกหมูสามชั้นเยอะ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 มากเลยหมูเยอะมากก็ชอบกินหมู
บอกเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆแบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา บอกเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆแบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา
เราไปผัดจะอร่อยมากกว่าค่ะ
ผักจ้าผัดให้หมูกินหมูเสื้อเหลืองเนี่ยหมูเสื้อเหลือง วางลงลูกวางลง ฝึกหัดเนาะเหมือนกับเราทำคลิปแหละ ใหม่ๆก็ทำไม่เป็นเราต้องไปศึกษาไปหาความรู้กับคนที่เขามีความรู้แล้วเราก็เอามาปรับปรุงแก้ไขนะคะเพื่อนๆ
อย่างนี้เลยค่ะเพื่อน ใบมันยาวเราก็เอาก้านมันออกไปหน่อย ผ่ากลางก่อนบางคนเขาก็ไม่ผ่าเขาก็
บอกเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆแบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหาไม่ไปไปศึกษาเราก็จะไม่รู้นะคะ ทำคลิปเหมือนกันเราต้องขยันหาความรู้ใส่ตัวเอง ขยันไปศึกษากับคนที่เขารู้คนที่มี
หมูนะคะเพื่อนๆผักบุ้ง จานใหญ่ๆลูกเอามาตักเลยลูก
พร้อมเสิร์ฟค่ะ เอาเป็นท่อนๆผัดเลยค่ะแต่พัฒนาว่ามันเครื่องมันไม่เข้าค่ะ จะกินลำบากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าชิ้นใหญ่เนาะ มาผ่ากลางก่อน
ประสบการณ์ ถ้าเราทำคลิปส่งอย่างเดียวเราก็จะไปไม่ถึงไหนนะคะเพื่อนๆขอเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันค่ะ สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
หมูนะคะเพื่อนๆผักบุ้ง จานใหญ่ๆลูกเอามาตักเลยลูก
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ล้างสองน้ำนะ เก็บขึ้นมาก่อนแล้วค่อยล้างอีกน้ำหนึ่ง เพราะเราล้างไปแล้วน้ำหนึ่ง เป็นสามน้ำนั่นแหละซาวขึ้นมาเลยลูกปเราก็ปล่อยน้ำออก สะบัดสะบัดค่ะ สั่นน้ำออกให้หมดก่อนนะลูก
บอกเพื่อนๆหรือว่าคนไหนที่รู้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆแบ่งปันกันและกัน ถ้าเขาไม่ถ้าเราไม่ไปหา
สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอน เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอาใส่ถาดลูก หาถาดใส่นะ สะบัดสะบัด
แล้วไปผัดจะอร่อยมากกว่าค่ะ
ผักจ้าผัดให้หมูกินหมูเสื้อเหลืองเนี่ยหมูเสื้อเหลือง วางลงลูกวางลง
ผ่ากลางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอย่างนี้แล้วก็เอามา ทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย เวลากินจะกินง่ายเวลาผัดก็จะ
แล้วก็มาสอนตัวเองมาใช้กับชีวิตประจำวันของเรานะคะนี่ค่ะ ให้เขาทำค่ะเพื่อนๆหัดเขา จะนั่ง
อย่างนี้เลยค่ะเพื่อน ใบมันยาวเราก็เอาก้านมันออกไปหน่อย ผ่ากลางก่อนบางคนเขาก็ไม่ผ่าเขาก็
สอนก็ทำกับข้าวนะคะเพื่อนๆถ้าอยากให้ลูกทำกับข้าวเป็นเราต้องสอนนะ เหมือนเราแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆทำอะไรเหมือนกันเราก็ต้อง
เมื่อวานตอนเย็นค่ะ จะผัดใส่หมูสามชั้นนะคะคุณลูกเขาอยากกินค่ะ เขาช่วยคุณแม่อยู่เขาหั่นหมูอยู่ค่ะเพื่อนๆ
เขา ขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็ค่อยแนะนำเขาเนาะสอนลูกเหมือนกับเราสอนการทำคลิปนี่แหละค่ะเพื่อนๆอันไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็ฝึกหัดเนาะเหมือนกับเราทำคลิปแหละ ใหม่ๆก็ทำไม่เป็นเราต้องไปศึกษาไปหาความรู้กับคนที่เขามีความรู้